ครับในชุดที่สองครับในชุดที่สองในขบวนที่สี่ครับ เป็นกองประกวดมิสยูนิเวิร์สไทยแลนด์นะครับซึ่งผู้แทนจากจังหวัดขอนแก่นจำนวนสี่ท่านครับท่านแรกครับนางสาวสุวัจนีศรีพลธรรมน้องนุ่นครับได้รองชนะเลิศอันดับสองครับ ถัดมาครับลำดับที่สองครับนางสาวชนิดากาคงวงนะครับน้องจีจี้ครับ ถัดมาครับนางสาวนภัสสรโสศรีครับน้องเฟย่าครับ ถัดมาครับลำดับที่สี่ครับนางสาวอภิญญากันสาน้องกวางตุ้งครับ ครับในถัดมาครับเป็นกองประกวดนะครับมิสเทรนสองพันยี่สิบห้านะครับถัดมาครับประกอบด้วยคุณชัยพัฒน์บุรีวงศ์นะครับน้องบิวนะครับคุณวรินรดาพัฒสอนสวรรค์นะครับน้องน้ำรินและคุณพิชรัตน์สุโพเมืองนะครับน้องเปรมปลายนะครับน้องเปรมปลายนะครับ ขอเสียงปรบมือดังๆให้กับผู้เข้าร่วมประกวดจากกอง Miss Universe Thailand ครับถัดมาครับเป็นกองประกวด Gay World Thailand สองพันยี่สิบสี่ ครับประกอบด้วยคุณเป้ภูสิทธิ์ช้างแก้วมณีนะครับถัดมาครับคุณกันกันกุลอัดพิญญารองชนะเลิศอันดับหนึ่งครับถัดมาครับน้องเน ปรักกวินกิติเลิศวีรกุลครับ ถัดมาครับ ซึ่งได้รับตำแหน่งนะครับเจ้าของตำแหน่ง Best Social Champion นะครับน้องอุ้มธีรพัฒน์อยู่รุ่งเรืองศักดิ์นะครับเจ้าของตำแหน่ง Congeniality นะครับถัดมาครับน้องเอสลาวุฒิวงจันทร์นะครับน้องออสการ์ธนัทเตชภานะครับสองผู้เข้าร่วมประกวด Miss Gay World Thailand สองพันยี่สิบสี่ และสุดท้ายครับครูบาปิยวัฒน์จาก TikTok ครับ
บ่ดึงบ่ดึงแบตสั้นบ่ดึง
พี่น้องเอ๋ยไผว่าเมืองอีสานเศร้าเศร้าเศร้าอย่าเป่าวาวัฒนธรรมยังกอกอยู่โจโกมันสีเศร้าบ่จังได้
มา
มามาแล้วครับมามาแล้วมาเอาแนวไปไว้มาเอาแนวไปวางมาเอาแนวที่ข้านไปนอนไว้ทันเตือนสวย โอ้ ย ครับชุดนี้เป็นรำกองยาวจากบ้าน นาตยะครับขอเสียงปรบมือเพื่อเป็นกำลังใจหน่อยครับ ครับขอเสียงปรบมือกำลังใจให้กับกองยาวคณะธรรมวุฒิกองยาวครับ
บ่เด้งมันบ่เด้ง อ่ะจะให้ เอฟ ซี ดูสิลูก เอฟ ซี กำลังดูอยู่ อ๋อนิ่งๆนะ ต้องกลับกล้องนะไม่ต้องกลับกล้องมันสูงเกินไปลูกอ๋อทำนี่ทำแค่นี้ เอามามาถือมามา มามากลัวมันตกลงมาลงมาเร็ว กองเตียงกองเตียงกองเตียง ไม่จับมามาเลย มันกล้องมันขยับมันกล้องมันขยับ ไม่เอา Emma ของมันขยับไม่เอา อย่าหานะไม่ว่ากันยาก
ขอเสียงปรบมือเป็นกำลังใจ ให้กับนางรำและกองยาวนะครับซึ่งกองยาวธรรมวุฒิกองยาวนะครับวันนี้สุดยอดมากครับ ครับถัดมาครับเป็นน้องๆนักมวยขบวนนาฏมวยไทยนะครับสืบสานมรดกโลกครับวันนี้ท่านจะมาโชว์ความสามารถนะครับให้กับพี่น้องพวกเราชาวจังหวัดขอนแก่นและจังหวัดใกล้เคียงและพี่น้องชาวต่างชาตินะครับให้กับท่านได้รับชมนะครับ
ไม่ต้องถาม หมดแล้ว เดี๋ยวมันก็หมดเอง หลายรอบแล้ว
ซึ่งเป็นหอการค้าจังหวัดขอนแก่นนะครับเป็นผู้ให้การสนับสนุนและสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นครับ ครับนี่ก็เป็นขบวนในขบวนลำดับที่หกนะครับในขบวนงานเทศกาลไหมนานาชาติประเพณีผูกเสี่ยวและงานกาชาดจังหวัดขอนแก่นและงานขอนแก่นซอฟต์พาวเวอร์ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ครับ
พระธาตุขามแก่น เสียงแคนดอกคูณ ศูนย์รวมผ้าไหม รวมใจผู้เสี่ยว เที่ยวขอนแก่นนครใหญ่ ไดโนเสาร์สิรินธรนี่สุเทพเหรียญทองมวยแรกโอลิมปิกเป๊ะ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 ณช่วงต่อจากนี้ไป ขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมชุดการแสดงจากน้องๆหนูๆจากโรงเรียนบ้านหนองหินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่ง ซึ่งควบคุมการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการวรพจน์รำบุตรศรีศรีศรีขอเชิญแขกผู้มีเกียรติทุกท่านรับชมได้ณบัดนี้เน่เน่เน่
ในขบวนนี้ครับขบวนลำดับที่หกครับสนับสนุนโดยหอการค้าจังหวัดขอนแก่นสำนักงานการกีฬาแห่งประเทศไทยจังหวัดขอนแก่นครับ
เมื่อวังคมเริ่มกราบน้อมรำลึกก่อนสู้ศึกไหว้ครูผู้สั่งสอนเทพประนมรมสีหน้าอรชร ไหว้ขอพรสิทธิ์เป็นครูให้สู้กันกันกัน แต่โบราณเมืองสุวรรณภูมิสมัย เกิดเป็นไทยได้ฝึกปรือฝีมือสยาม ทางปากเท้าเข้าศอกบอกนิยามศีรษะบางเรียกนวะ ฝึกท่าทางเชิงมวยได้เชิงชั้น ให้เถียงกัน เชิงต่อสู้รู้สึกสัก
Uh, thank you so much for watching.
เกิดแม่ไม้ และลูกไม้
Thank you so much for watching.
หลายรูปแบบ สร้างสรรค์กายกีฬารักพระเจ้าสากลแซ่ปันป่าภาษาเวทลำจวาตั้งห้องที่หนาวแทงกิจหยอเอาวุธเบเสลงเราปักมันเย็นละปักเอาถอยจระเข้ฟาดหางเน่
Hello. Thank you so much.
มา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  ระวังระวังเฮ้ยจ้าหลบไปไม่สวยหลบไปเนี่ยเฮ้ยไม่เอาไม่เอานายนั่นแหละนะสัญญาณการต่อสู้เริ่มขึ้นนับบัดเอาไว้จ้าไว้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 อย่าเพิ่งกดอย่าเพิ่งกดไว้ เอาเฮ้ยเอาเฮ้ยใจเย็นๆหนูๆจากโรงเรียนบ้านหนองหินสปปขอนแก่นเขตหนึ่ง นี่เล่นนำโดยท่านด็อกเตอร์ อารยันแสงนิกรเนี่ย เฮ้ยเฮ้ยวันนี้ควบคุมการแสดงโดยผู้อำนวยการวรพจน์รองบุศรีวัชวัช วัช วัช เฮ้ยเฮ้ยลุกขึ้นมาไอ้หนูลุกขึ้นมาเฮ้ยไอ้อ้วนว้ายอย่าเรียกว่าอ้วน เรียกว่าคนมีอันจะกินว้าย ว้าย โอ้ยโอ้ย
แม่หนูมองไม่เห็นน่ะ
มา
มายืนตรงนั้นยืนตรงนั้นยืนดีๆ
ชะโอ้ยเอาเพื่อบ่เห็นหยังราชา
เดี๋ยวมันจะตกเออ
ระวังขึ้นให้ได้มาแล้วกันว้าย เน่เน่มายังยังไม่หมดมาเยอะๆมีแค่นี้เหรอตายใจเย็นๆใจเย็นๆมา ว้าย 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 อากัวไงล่ะเฮ้ยว้าย วิรุณโกกะเฮ้ยเป็นการชิงเหลี่ยมเป็นการชิงเหลี่ยมเอ้ยเอ้ยเอ้ยใจเย็นๆไอ้หนูว้ายโอ้ยขาสั้นๆ ยงอาจารย์เล่นของสูง ไว้ หวาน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 แบบสตรี เน่เน่เน่แหละเยาวชนคนรุ่นใหม่ ห่างไกลยาเสพติด
ดูด้วยนะลูกเดี๋ยวมันตกนะระวังตก
โรงเรียนบ้านหนองหินสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขต
เพราะว่ามาม่าจับไม่ได้มาม่าต้องจับกล้องสองมือ
ว้าย เต็มกว่าลาน
เพราะว่ามัน ไม่ไม่นิ่ง
ว้าจ้าว้าจ้าว้า ระวัง หน้าก็โดนหลังก็โดน หลบไปอาชาไม่รอหลบไปเฮ้ยรังแกตัวเล็กต้องเจอกับรุ่นเฮฟวี่เวทกันละกันเน่ เน่เปรี้ยวคู่คู่พอดี
เอฟ ซี ดูอยู่ เอฟ ซี
มาชะมาชะชะวายวายพิเศษ วายพิเศษระวังนี่คนที่รูปร่างใหญ่ย่อมจะได้เปรียบเน่เน่ขอเสียงตบมือให้คนมีอะไรกินหน่อยครับ วายพิเศษ โอ้ยไป ดีใจได้แป๊บเดียว โอ้ยโอ้ยเฮ้ย ของจริงของจริงเฮ้ยเดี๋ยวผมช่วย มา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 เฮ้ยใจเย็นใจเย็นเฮ้ย ไป มาคนเดียวยังกล้าหาญนี่นะครับของดีเมืองขอนแก่น เฮ้ยว้า เฮ้ย เฮ้ย ว้าย โอ้ยขาขาเฮ้ยอ้วนใจเย็นๆอ้วนเฮ้ย
ไม่ขยับลูกมือมาม่าขยับไม่ขยับยืนดีๆยืนดีๆ
โอ้ย เลือดไหลแล้วศอกแตกเขาก็แตกศีรษะอย่าแตกพอเฮ้ยว้าชะชะว้าย เอาให้ได้เจมเจมมันไส้พวกนี้ชะ อานุมานเหียบลูกมาจระเข้วางหาง เต็มเต็มบาทาลูกผักเอ้ย มามา หมดแล้วเหรอยังยังยังไม่หมดยังเหลืออีกเยอะเข้าไปไอ้หนูอย่าน้ำอย่าน้ำไป เดินมา
ดูเขาเล่นไฟดูเขาเล่นไฟ
วันนี้วันนี้ งานวันนี้เริ่มวันที่ยี่สิบเก้าก็ขอให้เมืองขอนแก่นของเราได้ลุ้นชุ่มชอบเหมือนไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นนับแบบนี้มาไอ้หนูขยับขยับ ระวังเวทีด้านหลังด้วยนะ มามา สำหรับชุดการแสดงชุดนี้นะครับมีการฝึกฝนเป็นอย่างดีน้องๆอย่าได้ลอกเลียนแบบมินั้นอาจจะถึงแก่ชีวิตได้ ระวังลูกระวังลงมาพี่ใหม่เวทีเล่นอย่างนั้นเลยนะไม่ละครูไม่ละออกมาอีกเดินมาอีกเอ้ย มาโยกโยก สำหรับวันนี้ทางโรงเรียนบ้านเราเองต้องขอขอบคุณผู้หลักผู้ใหญ่หลายๆท่านที่ให้โอกาสน้องๆมาร่วมโชว์ฝีไม้ลายมือ นะครับก็ขอให้เมืองขอนแก่นเริ่มตั้งแต่วันนี้จนถึงวันที่สิบนะครับลอยลบชุดช่วงการแสงสว่างเหมือนกับไฟที่กำลังจะเกิดขึ้นไปเลยหนู นี่นะครับนี่นะครับของนี่เมืองขอนแก่นแน่แน่ ว้าย ฟันมัน สะกดครับรับศึก ชา
จ้ะ เหลืออีกห้าอันเหลืออีกห้าอัน
มวยชายมรดกไทยมรดกโลกโลกขอได้รับขอบคุณจาก
ไม่มามานึกว่ามันมีแค่เจ็ดแต่ว่ามันมีสิบส์อง
ท่านผู้อำนวยการ วรพจนลำบุศรีณโอกาสนี้ครับ ขอบคุณครั
มันมี
บ
มันมีสิบสองการแสดง
ขอเสียงปรบมือดังๆอีกครั้งหนึ่งครับกับนาฏมวยไทยสืบสานมรดกโลกนะครับจากโรงเรียนบ้านหนองหินสังกัดสำนักงานเขตพื้นที่การศึกษาประถมศึกษาขอนแก่นเขตหนึ่งควบคุมการแสดงโดยท่านผู้อำนวยการ
ตอนแรกมามานึกว่ามีแค่เจ็ด อ่าเดี๋ยวเดี๋ยวมามาถ่ายแป๊บหนึ่งมามาจะพาไปเล่นอยู่ ลงไปเล่นรอมามากลัวตกลงมาก่อน
วรพจน์หลองบุตรศรีครับผู้อำนวยการโรงเรียนบ้านหนองหินครับ
ลงมาก่อนลูก
ครับซึ่ง
จ้าขอบคุณที่รับชมค่ะ
นักกีฬาที่สร้างชื่อเสียงให้กับชาวจังหวัดขอนแก่นเรานะครับท่านแรกครับพลโท
ขอบคุณหลายๆจ้า
สมรสคำสิงห์ครับซึ่งเป็นอดีตนักมวยสากลสมัครเล่นทีมชาติไทยและนักกีฬามวยไทยนะครับผู้เป็นพี่ชายแท้ๆของพี่สมรักคำสิงห์นะครับนักกีฬาชาวไทยคนแรกที่สามารถคว้ารางวัลเหรียญทองโอลิมปิกมาได้นะครับซึ่งภูมิลำเนาท่านนะครับอยู่ที่อำเภอบ้านแฮดจังหวัดขอนแก่นครับ ถัดมาครับท่านที่สองครับท่านนาวาอากาศเอกวิชัยราชานนท์นะครับซึ่งเดิมใช้ชื่อว่าวิชัยขัดโพนะครับเป็นนักมวยสากลสมัครเล่นคนที่หนึ่งนะครับที่ได้เหรียญทองแดงจากการแข่งขันกีฬาโอลิมปิกเคยได้เหรียญทอง กีฬาซีเกมด้วยนะครับซึ่งปัจจุบันนะครับเป็นเจ้าของค่ายมวยราชานนท์และเป็นผู้จัดการให้กับ เอฟ สิบหก ราชานนท์ครับ ครับถัดมาครับท่านที่สามครับ พุทธพระน้อยวรวุฒินะครับซึ่งชื่อจริงชื่อผ่อน อมกลิ่นนะครับซึ่งเป็นชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับมีชื่อเล่นว่าหมูนะครับมีพี่น้องซึ่งเป็นนักกีฬามวยนะครับที่มีชื่อเสียงให้กับพี่น้องชาวจังหวัดขอนแก่นนะครับซึ่งได้รับขวัญใจโลลิต้าในรุ่นหนึ่งร้อยแปดปอนด์ครับ ถัดมาครับในแวดวงการนักมวยในจังหวัดขอนแก่นนะครับ มีพ่อแม่ครูอาจารย์นะครับที่เป็นผู้ฝึกสอน